สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำข้าวแต๋นกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่ข้าวเหนียวลงไปในกะละมังค่ะ นี่ก็คือข้าวเหนียวหนึ่งกิโลกรัมนะคะ ต่อมาเราก็จะหั่นแตงโมค่ะ แล้วเราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆๆแล้วก็นำไปบีบใส่ในกะละมังนะคะ เพื่อให้ได้น้ำแตงโมแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะไปผสมกับข้าวเหนียว พอผสมเสร็จแล้วเราก็จะมาฟิล์มมาปิดไว้สักพักนะคะ แล้วก็จะทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งค่ะ พอไอมันขึ้นแบบนี้เราก็เปิดได้เลยค่ะ ที่เราปิดไว้ก็คือ อยากให้น้ำแตงโมมันซึมเข้าไปในข้าวเหนียวค่ะ จากนั้นเราก็จะขยำให้ทั่วก่อนนะคะ พอเราขยำเข้าที่แล้วเราก็จะตักมาวางบนกระดาษไขกันค่ะ แล้วเราก็จะจัดให้สวยงามแบบนี้กลมๆกันค่ะ นี่นะคะ แล้วก็พยายามใส่แล้วก็พยายามจัดเข้าให้มันเป็นกลมๆค่ะ ให้มันชิ้นเล็กที่สุดค่ะ เวลาทอดแล้วก็จะได้ทอดง่ายค่ะ ถ้ามันหนาเกินกลัวจะมันไม่สุกอะค่ะ เดี๋ยวมันไม่ฟูค่ะ นี่นะคะ เราเลี้ยงเสร็จแล้วค่ะ ไปตักแห้งกันต่อ นี่เลยค่ะ เราก็จะตักแห้งให้มันแห้งนะคะ เอ๊ะ ทุกคนเราลืมโรยงาไปค่ะ เราก็เลยต้องมาโรยแบบนี้ค่ะ ขออภัยด้วยค่ะ นี่นะคะโรยเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้มันก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ อันนี้แค่หนึ่งวันเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาชั่งกิโลดูค่ะ เหลือแค่เจ็ดขีดเองค่ะ อันนี้ก็คือเราจะมาทำน้ำเชื่อมกันต่อค่ะ นี่นะคะ เราก็กำลังทอดอยู่ค่ะ เป็นไงคะ สวยไหมคะ น่ากินมาก ว้าว คือเราชิมดูแล้วคืออร่อยมากค่ะ คนที่ทอดก็คือจะทอดไปค่ะ ส่วนคนที่ทำน้ำเชื่อมก็จะทำไปค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีน้ำตาลอ้อย น้ำตาลทรายแดง น้ำตาล แล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็จะเคี่ยวให้มันหนืดค่ะ ให้มันเหนียวค่ะ พอมันเข้าที่แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็จะราดบนข้าวแต๋นกันค่ะ พอราดเสร็จแล้วลองชิมดูแล้ว อือหือ อร่อยกว่าเดิมค่ะ คือเข้มข้นมาก ก็ลองไปทำตามกันดูได้นะคะ หนูขอนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ